ที่นี่หลักสูตรนี้นะครับสามารถเรียนในสัปดาห์นั้นเป็นแล้วไปทำงานได้เลย เทอมแรกจะเป็นวิชาพื้นฐาน ทุกคนเนี่ยจะมีโอกาสได้ลองที่ผ่านมาเราก็จะได้เด็กที่ชอบแล้วก็สนใจในสิ่งนั้นจริงๆ ครับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุรินทร์เมธานีนะครับคณบดีคณะอุตสาหกรรมสร้างสรรค์มหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตครับ เยอะเลยนะครับส่วนมากจะเป็น part ของในเรื่องของการแสดงและนาฏศิลป์นะครับก็จะมีวิชาการแสดงพื้นฐานการแสดงการออกแบบเครื่องแต่งกายการออกแบบเครื่องแต่งหน้านะครับการกำกับการแสดงวิจัยเขียนบทเยอะแยะเลยที่เกี่ยวกับหมวดการแสดงทั้งหมด โดยส่วนตัวเองเนี่ยก็เริ่มทำงานที่ ไทยทีวีสีช่อง 3นะครับอยู่ฝ่ายอบรมศิลปินซึ่งเป็นฝ่ายที่สอนการแสดงมานะครับทำละครเวทีเป็น acting coach บริษัทโฆษณารายการทีวีเช่นจันทันดาววิก07โชว์รายการต่างๆมากมายในเครือบริษัท JSL แล้วก็ Workpoint แต่ที่เด่นและออกสื่อและคนจำได้เนี่ยน่าจะเป็นรายการชิงช้าสวรรค์นะครับเป็น commentator นะครับในชิงช้าสวรรค์ประถม contest นะครับ คำว่าศิลปะการแสดงเนี่ยมันคลุมไปถึงทุกๆอย่างที่ออกสื่อที่เป็นการแสดงไม่ว่าจะเป็นดนตรีนาฏศิลป์นะครับอันนี้อุตสาหกรรมสร้างสรรค์เราเนี่ยเราจัดตั้งขึ้นมาเนี่ยเพื่อเราจะดูแลในอุตสาหกรรมบันเทิงนะครับเราจะเปรียบเทียบเหมือนดวงพระอาทิตย์เนาะว่าจุดหลักๆของอุตสาหกรรมบันเทิงเนี่ยมันเหมือนพระอาทิตย์เขาสามารถจะอยู่เป็นปลายเปลวรัศมีอยู่ตรงกลางรัศมีหรือใจกลางของพระอาทิตย์ที่เป็นจุดใหญ่เป็นจุดเด่นก็ได้อาจจะไปเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงหรืออาจจะไปอยู่เป็น องค์ประกอบต่างๆแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือได้อยู่ในสิ่งที่เขารักที่เขาชอบในวิชาชีพนี้ เราจะมีวิชาเอกที่เด็กจะเข้ามาเรียนเนี่ยก็จะมีวิชาเอกดนตรีดนตรีก็คือการเรียนเป็นนักดนตรีนักเรียบเรียงเสียงประสานนักประพันธ์เพลงเลยนะครับแล้วก็เอก Voice สำหรับคนที่อยากจะฝึกด้านการเทคนิคการร้องเพลงการเป็นศิลปินการเป็นครูสอนร้องเพลงเอกศิลปะการแสดงสามารถอยู่ได้ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังแล้วก็ปี 64 นี้เราเปิดเอกนาฏศิลป์นะครับนาฏศิลป์ร่วมสมัยนาฏศิลป์สร้างสรรค์นะครับสามารถที่จะเป็นนักเต้นนักแสดงนักออกแบบท่าเต้นที่อยู่กับการเคลื่อนไหวครับ ที่สาขาเรานะครับเทอมแรกจะเป็นวิชาพื้นฐานพื้นฐานการร้องเพลงพื้นฐานการแสดงพื้นฐานการเล่นเปียโนพื้นฐานการทฤษฎีดนตรีทุกอย่างเป็นพื้นฐานหมดเลยเพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยจะมีโอกาสได้ลองเรียนแล้วเราจะตอบได้ว่าชอบไม่ชอบนะครับหลังจากนั้นแล้วเนี่ยผ่านไป4 เดือนนะครับเด็กก็จะตกผลึกแล้วก็เข้าใจตัวเองว่าสิ่งที่ตัวเองค้นหาสิ่งที่ตัวเองอยากเจอคืออะไรพอเทอม2เราก็จะแยกเป็นเอกดนตรีเอก voice เอกเต้นเอกแสดงครับที่ผ่านมาเราก็จะได้เด็กที่ชอบแล้วก็สนใจในสิ่งนั้นจริงๆนะครับ ก่อนเรามีความเชื่อว่าต้องเรียนให้จบก่อนแล้วถึงจะไปทำงานถึงจะเป็นที่ยอมรับไม่ครับที่นี่หลักสูตรนี้นะครับสามารถเรียนในสัปดาห์นั้นเป็นแล้วไปทำงานได้เลยเหมือนไปอบรมทำขนมทำเป็นแล้วทำขายได้เลย อยู่ที่ความเชี่ยวชาญแล้วเราก็มีเรื่องของเวทีที่จะให้เขาไปลองด้วยนะครับเราก็ด้วยความที่เราทำงานมาเราอยู่ในวงการมาก่อนเราก็จะมีรุ่นพี่รุ่นน้องนะครับที่ติดต่อมาว่าต้องการเด็กไปแสดงต้องการเด็กไปร้องต้องการเด็กไปแต่งเพลงต้องการเด็กไปประสานงานสิ่งเหล่านี้จะเข้ามาตลอดเพราะฉะนั้นเด็กที่เรียนไปแล้วเนี่ยผมก็จะส่งไปได้ปฏิบัตินะก็มีรายได้ด้วยแล้วก็มีความเชี่ยวชาญมากขึ้นจากที่เห็นเขาก็สามารถที่จะเชื่อมโยงสิ่งที่เราสอนไปสู่ความเป็นจริงได้นะครับทุกเอกเลย น้องๆที่มีใจมีความชอบมีความรักมีความเชี่ยวชาญมีความสนใจนะครับในโลกของศิลปะการแสดงไม่ว่าจะอยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังหรือยังค้นพบตัวเองไม่ได้แต่รู้ว่าชอบในสาขาวิชานี้ มาสิครับเรามาเยี่ยมชมมาดูกันมาอยู่ในเว็บไซต์และมาเรียนได้เลยที่นี่เราเปิดโอกาสให้ทุกคนได้เรียนหมดนะครับโดยทุกคนสามารถที่จะกยศ.กู้ยืมด้านการศึกษาได้นะครับที่นี่เรามีหอพักนะครับผู้ปกครองไม่ต้องเป็นห่วงเลยเราเก็บค่าใช้จ่ายแค่เดือนละ300 บาทนะครับหอพักอยู่ห่างจากตึกนี้เดินแค่39ไม่ใช่นาที39ถึงแล้วนะครับแล้วเราก็มีรถรางรับส่งนะครับมีเครื่องแบบนักศึกษาให้มีตำราเรียนนะครับและที่สำคัญที่สุดเลยคือเรามีคณาจารย์ที่อยู่ในวงการวิชาชีพจริงและปัจจุบันคณาจารย์เหล่านั้นรวมทั้งตัวผมเองก็ยังอยู่ในวงการบันเทิงอุตสาหกรรมบันเทิงสามารถที่จะเชื่อมโยงความรู้เหล่านี้ให้เด็กๆได้เพราะฉะนั้นขอให้ที่นี่เป็นที่ที่หนึ่งที่เด็กๆสนใจนะครับและอยากมาเรียนนะครับถึงแม้จะไกลบ้านแต่ทุกคนดูแลอย่างดีมีระบบการดูแลมีระบบการช่วยเหลือมีระบบการติดต่อนักศึกษาอย่างดีมาเรียนกันครับมาเรียนอย่างสนุกสนานและออกไปทำงานอย่างมืออาชีพกันครับแล้วเจอกันนะครับ